ฝาสูบโก่งไม่โก่งเปรียบเทียบกันสองคันนี้ เราทำการสตาร์ทเครื่องไว้ สักหน่อย น้ำยาตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่มันตรวจจับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้า <coughs> แก๊สแก๊สที่อยู่ในห้องเผาไหม้มันปนมากับน้ำถ้าเกิด มีฝารั่วหรือฝาโก่งหรือตะเกียงแลบนะอันเนื่องเกิดจากความร้อน เดี๋ยวเรามาเทสลองดูทีละคันว่าคันนี้ น้ำยามันเปลี่ยนสีไหม แล้วก็บีบไล่บีบดูดเอาไอขึ้นมาครับเรื่อยๆอันตอนนี้น้ำยามันสีฟ้าๆอยู่นะ ถ้าเกิดว่า มันมีแก๊สปนมาน้ำยาตัวนี้จะเปลี่ยนสีทันที นะครับ ถ้าปนมาเยอะก็จะออก เหลือง เป็นเหมือนน้ำมัน เขาเรียกว่าอะไรน้ำมัน น้ำมัน โซล่าประมาณนี้ถ้า หนักๆนะครับ เพราะถ้าเป็นสีเหลืองก็ใช้ไม่ได้นะครับมีการรั่ว ตัวนี้สีก็ สีก็เปลี่ยนนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะ ก็ถือว่าอันนี้นะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าหนักๆเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองเลยนะ เนี่ยสถานะไม่ ไม่เปลี่ยนนะครับคันนี้ไม่ถือว่าไม่เปลี่ยน ก็อยู่ใน โทนน้ำเงินอยู่ ถ้าเป็นเหลืองเลยนี่ไม่ได้นะครับ ตัดเครื่องคันนั้นไปหานะ ตัดเครื่องคันนั้นไปหาเนี่ย เดี๋ยวเราจะตรวจสอบคันนั้นดู อีกคันหนึ่งเรามีให้เช็คดูสองคัน คันหนึ่งที่ไม่ใส่น้ำยาหม้อน้ำมา นี่ก็สถานะเห็นไหมครับ ก็ ถือว่า ปกตินะครับปกติ ไม่ได้สีไม่ได้เพี้ยนไป ไม่ได้เพี้ยนไปจากอันเดิม นะครับ โทนสีก็ยังเป็นโทนเดิมอยู่นะครับ เห็นไหมครับมันมองไม่ค่อยชัดถ้าไม่มองใส่แสงนะมันมืดครับ เนี่ยถ้า รถไม่มีอาการ ไม่มีอาการ <coughs> รั่วหรือโก่งที่ฝาสูบน้ำยาตัวนี้จะไม่เปลี่ยนสีนะเพราะว่ามันดมแก๊สนะเดี๋ยวมาดูอีกคันนึง เราจะตรวจสอบไป ให้ดู ทีละคันทีละคันว่าอาการ มาไงมาดูคันนี้ เดี๋ยวติดเครื่องไว้สักพักนึงก่อน นั่นดับเลย ดับเครื่องเลย อ่ะมาดูที่คันนี้ คันนี้ไม่ได้เติมน้ำยาหม้อน้ำมารถ ดูคิดว่าจะปกติไหม อันนี้เป็นสีออกน้ำเงินเขียวๆอยู่นะครับน้ำเงินเขียวๆอยู่ มันต้องเป็น สีเหลืองนะครับเหลืองๆออกน้ำมันโซล่านะครับที่หนักนะ รถคันนี้มีอาการน้ำดันมานะน้ำดัน น้ำดันมา น็อกมาแต่เราอยากรู้ว่า น็อกมาระดับไหนเพราะว่าเครื่องเดินเรียบนะครับสังเกตเครื่องเดินเรียบนะครับ ต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้นนะสีเหลืองๆนะครับ ต้องให้น้ำยานี้เปลี่ยนสีไปจากสีน้ำเงิน สี เขียวๆนี่ให้หมด เปลี่ยนสีอยู่นะครับแต่ยังไม่เยอะ นะเราจะดูดไอขึ้นมาเรื่อยนะครับเพื่อ ทำการให้ผสมกับน้ำยา <coughs> เมื่อน้ำยาเปลี่ยนสีไปทั้งหมด เป็นสีเหลืองเนี่ย นั่นแหละไม่รอดนะครับ มันก้ำกึ่งกันระหว่าง เราจะรื้อ จะถอดไม่ดีดีไม่ถอด แต่เครื่องมันเดินได้นะครับเดินได้เรียบ เราจะได้รู้ว่ามันอยู่ระดับไหนอีกวิธีหนึ่งก็คือถอดหัวเทียนมาดูเลยครับ ถอดหัวเทียนมาดู ว่ามีน้ำเข้าไหม มันยังเหลือโทนสีอยู่นะ คือมันมีมันอาจจะมีแต่ว่ามันมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าเครื่องมันเดินได้ ต่างกับคันเมื่อกี้นะครับคันเมื่อกี้นี่มัน มันยังสีมันยังออกโทนฟ้าๆอยู่ คันนี้ก็มีนิด นิดนึงนะครับไม่ถือว่าเหลืองมาก เดี๋ยวเราจะดูดไปเรื่อยๆลองดูก่อนว่ามันจะขึ้นมา เหลืองเยอะไหม นี่เราไล่ ความร้อนไล่ก๊าซออกก่อน เราจะได้เปรียบเทียบกันชัดๆ ว่ามันกลับมาสีเดิม น้ำเดือดแล้ว